สวัสดีตอนเอ่อสิบเอ็ดโมงวันอาทิตย์นะคะ เกือบจะเที่ยงแล้วค่ะ มาดูว่าป้าทำอะไรกัน นี่ค่ะ ป้าเข้าไปดูคลิปอันนี้นะคะ ของครัวไทยครัวไทยนะคะ เขาสอนทำข้าวหลาม ป้าก็เลยลองทำดูบ้าง เดี๋ยวจะมาบอกว่าได้หรือไม่ได้ แต่ว่าของน้องคนนี้กระบอกข้าวหลามเขาบางมากเลย แต่ของป้าเนี่ยมันหนา ให้ดู อันนี้จากที่บ้านยายจำได้ไหมคะ บ้านยายเขามีต้นไผ่ ป้าก็เลยตัดมาให้ลุงช่วยตัด แต่ว่ากระบอกเขาเนี่ยคือเปลือกมันหนามากเลย ดูซิว่าจะทำได้ไหม ลองดูค่ะ มีมาแค่นี้นะคะ นึ่งข้าวเหนียวอยู่นะคะ เสร็จแล้วก็อันนี้คือน้ำกะทิไว้สำหรับมูนข้าวเหนียวนะคะ ป้าทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมีหัวกะทิน้ำตาลและก็เกลือค่ะ ถั่วดำอันนี้นะคะ ง่ายดีจากกระป๋องทำมาสุกเรียบร้อยแล้ว แต่เขามีรสเค็มก็ต้องระวังหน่อยค่ะ แล้วก็กะทิก็มาจากที่นี่ ป้าว่าอันนี้หาซื้อง่ายที่สุดที่สเตเดอร์นะคะ แล้วก็กำลังกำลังกินข้าวกับเนื้อเค็ม หิวมากเมื่อวานตากเนื้อเค็มไว้นะคะ ทำเนื้อเค็มกินเอง แล้วลุงกำลังไปซื้ออาหารเกาหลี วันนี้อยากกินอาหารเกาหลีที่เขามีเครื่องเคียงเยอะๆเนาะ อยากกินลุงก็เลยออกไปซื้อมาให้ เดี๋ยวคงกลับมาค่ะ ไปแล้วสิบนาทีนะคะ ตอนนี้กำลังนึ่งต่ออีกสิบนาทีค่ะ เสร็จแล้วนั่งกินต่อค่ะ เนื้อเปื่อยดีค่ะ ป้าใช้เนื้อทำสเต็กนะคะ เอามาทำกินง่ายดี อร่อยด้วยค่ะ รอลุงมานะคะ ให้ลุงไปซื้ออาหารเกาหลีให้กินอยู่ ทีนี้มันหิว ตอนหิวไม่ไหว ขอกินก่อน ทำเหมือนข้าวเหนียวมูนค่ะ อุ๊ย หก ถุงมือไม่ถนัด จะหวานไปไหมเนี่ย ไม่เป็นไรเนอะ ทำครั้งแรก รำคาญถุงมือแบบนี้มากเลยใช้ไม่ถนัดเลยค่ะ คลุกให้ถั่วเข้ากัน โอเค ป้าว่ากระบอกเล็กนี่มันน่าจะง่ายกว่านะ ใส่ถุงมือข้างหนึ่งอะจะใส่เข้าไหมเนี่ย สงสัยจะยากแฮะ เพราะว่ารูมันเล็กค่ะเนี่ย รูมันตัน ไม่ง่ายเลยนะเนี่ย ป้าว่ามันง่ายสำหรับคนที่มีกระบอกไผ่ใหญ่ๆ เต็มแล้วยังก็ไม่รู้นะ ดูไม่รู้เรื่องเลย มันไม่ยอมลง <laughs> ตายแล้วต้องทำไปเคาะไปแล้วเนี่ย ระบบสั่นสะเทือน ใส่ไปเคาะไปนะคะ มันถึงจะลงไปในรูค่ะ ใช้ความพยายามหน่อย <laughs> อดทนหน่อยค่ะ อดทนหน่อย เดี๋ยวต้องทำการล้างกระบอกข้างนอกให้สะอาดเลย เพราะว่ามือป้าเหนียวเลอะไปหมดเลย อ้าว เหลือนิดนึง เนี่ยค่ะ เป็นแบบเนี้ย <laughs> รูมันเล็กมากเลยใส่ลำบากค่ะ แต่ก็ใช้ความพยายามนะ อยากกินน่ะ โอเค เหลืออยู่หน่อยนึง เดี๋ยวก็ทำการล้างกระบอกให้หมดเลย จับอัดลงไปได้ไหมเนี่ย มันเหลืออยู่หน่อยนึง มันก็เต็มหมดแล้วนะเนี่ย โอ้ยใส่ไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องปิดรูมันป้า ไม่มีใบอะไรมาปิดป้าก็จะใช้ฟลอยด์ม้วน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 แล้วปิดลงไปนะคะ เอาไปล้างก่อน ล้างเช็ดเรียบร้อย กระดาษฟอยล์ ม้วนแล้วก็ปิดรูลงไป อืม หวังว่าคงจะใช้ได้นะ อะไรไม่รู้ก็ลอง ลองให้มันหมดทุกอย่าง ลองผิดลองถูกลองเข้าไปค่ะ ต้องบอกว่าสวยไปอีกแบบนึงค่ะ โอเค เรียบร้อย เสร็จ อันสุดท้าย มันจะกระเด็นออกมาไหมเนี่ย เวลาเอาไปเผาอ่ะ โอเค ได้มาเรียบร้อย เดี๋ยวไปจุดเตากันค่ะ รอลุงฉามาก่อนนะ ซื้อมาถึงก็นั่งกินเลย
ไม่พูดไม่จา
ทั้งป้าทั้งลุงนะ แล้วก็ซื้อส่งไปให้ลูกชาย เดี๋ยวลูกชายจะมาก็ให้ลูกชายด้วย
อืม
โอเค ลุยลุยลุยกิน ใช้ได้นะ กลิ่นหอมนะคะ กลิ่นไผ่เนี่ย
จริงไม่ต้องย่างก็ได้ตากแดดก็ใช้ได้แล้ว
บ้า ความร้อนใช่ไหม เขาต้องเอียงให้มันได้ทุกด้านนะ จับก็ไม่ถนัดนะ ไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อน
มันต้องเอียงให้ได้ทุกด้านนะ นั่นแหละได้ละ อันนี้ไม่โดนเลยตรงนี้
ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปก็ยังดีกว่าตรงนี้ไม่มีอะไร
ใช่ใช่อ่ะปิดฝาได้ อืมโอเคดูใหม่เป็นยังไงลุงออกมาดูหลายรอบแล้วนะ นี่ เอานี่จับเลย ร้อนค่ะเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่ อ้ายร้อนร้อน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เอามาตรงนี้ให้มันเย็นๆ ทิ้งให้มันเย็นก่อนค่ะ เอาเข้าไปดูอันหนึ่งในบ้าน
You know, like Okay. You know, like I'll have to clean it up. Six months down the line.
ตายเลยเนี่ยกว่าจะเอาออกมาได้นะ ใช้ทั้งนี้ <laughs> ใช้อาวุธสองอย่างสามอย่างแม้กระทั่งค้อน เพราะว่าลุงบอกว่ามันไม่ใช่ไผ่สำหรับที่
เป็นอย่างเงี้ยค่ะ
จะเอามาทำ มันไม่มีไอ้นั่นเลยอ่ะไม่มีอะไรนะ ข้างในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เยื่อไผ่
เออมันไม่มีเยื่อไผ่เลยอ่ะ
ต้องใช้ระเบิด
ระวังไปเคี้ยวเอาฟลอย เบื่อเลย
แข็งก็ต้อง
แข็งเหรอ ซื่อบื้อเลย โอ้ย เลอะ ไผ่มันไม่ไม่มีเยื่อเลย มันไม่ร่อนไม่อะไรเลยหรือว่าต้องรอให้มันเย็นก่อนอ่ะ หรือว่าเราใจร้อนไป แต่ว่ามันหอมนะ ทำออกมาได้ค่ะ ได้ค่ะ ทำออกมาได้ รสชาติดี แต่ว่า ไผ่ไม่ได้เรื่องเลย
สรุปขนมวันนี้นะคะทำออกมาอร่อยค่ะ ตามสูตรของครัวไทยเลยนะคะ
โอเคป้า Ann ให้ดูเลยนะคะ ตามชื่อ
ทำออกมาอร่อยตามน้องได้เลยนะคะน้องชื่อกุ้งค่ะ ตามน้องกุ้งได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ป้าก็ทำตามเขาทุกอย่างเลยนะ แต่เสียอย่างเดียวคือทำไมรู้ไหมป้ามีปัญหาเรื่องที่กระบอกข้าวหลาม เพราะว่ามันโคลาต้องบอกว่าที่เขาทำข้าวหลามเนี่ย กระบอกมันอีกอย่างหนึ่งของป้าเนี่ยมัน หนามากเลยอ่ะ จะกินนะ บอกให้ ทั้งทั้งมีด ทั้งค้อนจามกว่าจะออกมาได้นะ แต่ข้างในอร่อยค่ะ ตามได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจเข้าไปตามสูตรได้เลยค่ะ ถ้าบ้านใครมีต้นไผ่มีอะไรนะคะ เข้าไปทำเลย แต่นี่ป้าไม่แคร์ว่าเอ้ย ต้นไผ่เราจะหนาหรือไม่หนาไม่หนานะ เราอยากกินอ่ะก็เอามาทำมีความขยันมีความอดทนสักอย่างหนึ่งได้กินค่ะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย